จะเป็นยังไงเมื่อพาคุณตามากินชาบูครั้งแรกเชิญครับวันนี้คุณตาก็อาจจะดูเกร็งๆหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ลุ้นว่าลูกหลานจะพามากินอะไรนะคะอ๋อแล้ววันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะก็มีคุณยายมาด้วยนะคะคติของคุณตาก็คือไปไหนจะต้องเอาภรรยาแสนสวยอะไรคือคุณยายของเราไปด้วยนั่นเองนะคะคุณตาเป็นคนที่รักยายมากๆนะคะพอมาถึงร้านก็นั่งมองหม้อแล้วแบบเมื่อไหร่จะได้กินหิวแล้วก็คุณตาก็ทั้งกลืนน้ำลายไปหลายช็อตแล้วก็ถามเราบ่อยมากว่ากินได้ยังกินได้ยังสุกยังก็เลยลองเซลให้คุณตาลองเอาเนื้อหมูใส่หม้อเองดูนะคะปรากฏว่าอ่ะตักไม่ได้สักทีแล้วก็นี่คือหมูไม่ยอมขึ้นทัพพีให้กับคุณตานะคะก็เลยสรุปว่าอ่ะเดี๋ยวตักให้แล้วกันไม่งั้นเราก็ไม่ได้กินทั้งคู่นะคะคุณตาโปรเจกต์ในโครงการนี้นะคะเป็นความคิดของคุณน้านะคะที่อยากจะให้คุณตาแล้วก็คุณยายมาลองเปิดหูเปิดตาในทำในสิ่งหรือมากินในสิ่งที่ทั้งคุณตาและคุณยายไม่ได้กินหรือไม่เคยกินมาก่อนนะคะอยากให้แกได้แบบเปิดเห็นว่าเออสังคมสมัยนี้มันมันไปได้ไกลแล้วนะคะอาหารการกินมันเปิดกว้างมากๆนะนะคะซึ่งตาของเราก็คือแบบไม่มีฟันนะคะทุกคนก็เลยพกอุปกรณ์มาจากบ้านก็คือกรรไกรนะคะพกอุปกรณ์มาจากบ้านแล้วก็เราก็จะทำการตัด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 เนื้อหมูให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะว่าตาไม่มีฟันนะคะต้องทำชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะแบบไม่ให้ติดคอคุณตานั่นเองนะคะแล้วก็ทั้งหมูทั้งกุ้งเนื้อทุกอย่างนะคะที่เป็นแบบเนื้อที่แบบเคี้ยวยากๆคือเราจะต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้กับคุณตาก่อนนะคะไม่งั้นก็จะกินไม่ได้นะคะทุกคนในระหว่างที่คุณตาตั้งหน้าตั้งตากินนะคะก็จะมีคุณยายที่ตั้งหน้าตั้งตาคุยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพอกินเสร็จนะคะเราก็จะแกล้งคุณตาว่าให้คุณตาจ่ายให้กับทุกคนที่มาวันนี้นะคะทั้งหมดห้าคนคือคุณยายต้องจ่ายนะคะไปดูว่าคุณตาจะเป็นยังไงนะคะ
ใจเด้อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่